มา มาถึงน้ำตกแสงจันทร์นะครับ น้ำตกแสงจันทร์สวยครับ มาเที่ยวครับ มาเที่ยวได้พูดสวยงามครับ สวยงาม มากับใครเอ่ยฮ่าฮ่ามากับใครเอ่ย มาด้วยกันสองคนนะครับสองคนสองคน นะโอ้โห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 แอบเบลอีกต่างหากพวกนี้แหละคน มาเที่ยวครับมาเที่ยว งามฝนตก ฝนตกนี่มันจะมีน้ำตกสวยงามครับอ่ามันจะออกมีน้ำไหลครับ มีน้ำไหลครับ ออกเลยครับ สวยงามวิวงามงามครับ มาเที่ยวได้ครับ ตอนนี้หน้าฝนครับสวยครับ ถ้าหน้าแล้งบ่ต้องมาก็ได้ครับ <laughs> มันบ่มีน้ำ <laughs> นี่
เลยค่ะอืมสวยมาก
ในหน้าฝนครับงามครับอ่า ครับ เที่ยวปลาเยอะงามเหมือนกันครับคุณเออคุณเออนั่งเล่นครับเด้อ
ดูนะคะ
อ่า ครับผมมาเที่ยวเด้อครับเด้อน้ำตกแสงจันทร์โขงเจียม